สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกบทความชิ้นจึงที่น่าสนใจมากๆ จากหนังสือพิมพ์ประชาชนนะคะ คือบทความนี้พยายามจะตอบคำถามที่ฟังดูขัดแย้งกันอยู่ในตัวนิดๆ ว่าจีนจะสร้างระบบเศรษฐกิจที่ขับเคลื่อนด้วยตลาดที่มีประสิทธิภาพมากๆ ไปพร้อมๆกับการมีรัฐบาลที่ ชี้นำทิศทางได้เบ็ดเสร็จในเวลาเดียวกันได้ยังไง
ครับ มันเหมือนการเต้นรำที่ค่อนข้างหมิ่นเหม่มากเลยนะครับ ระหว่างคำว่า ตลาดที่มีประสิทธิภาพกับรัฐบาลที่มีความสามารถ ซึ่งบทความนี้ยกขึ้นมาเป็นหัวใจหลักเลย ปกติเราอาจจะมองว่าสองอย่างนี้มันอยู่คนละข้างกันเลยนะ คือยิ่งรัฐเข้ามายุ่ง ตลาดก็ยิ่งไม่ work แต่แนวคิดนี้กลับบอกว่าไม่ใช่ ทั้งสองอย่างต้องทำงานด้วยกัน เป็นเหมือนเครื่องยนต์สองสูบเลยครับ เพื่อขับเคลื่อนประเทศไปข้างหน้า ซึ่งในบทความเนี่ยเขาก็ได้ชี้ให้เห็นถึง 4 สมรภูมิหลักๆ ที่แนวคิดนี้กำลังเกิดขึ้นจริงอยู่ครับ
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่สมรภูมิแรกเลยดีกว่า เรื่องของการจัดสรรทรัพยากรพื้นฐานของประเทศ บทความบอกว่า ตอนนี้มันยังมีปัญหาอยู่เยอะเหมือนกัน เช่น ราคาของปัจจัยการผลิตต่างๆ มันยังบิดเบือนไปจากความเป็นจริงอยู่ มันก็เหมือนเรากำลังสร้างตึกบนฐานที่ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่หรือเปล่าคะ
ใช่เลยครับ ภาพนั้นเลย แล้วทางแก้ที่เขาเสนอเนี่ยก็น่าสนใจมาก
ยังไงคะ
คือแทนที่รัฐบาลจะกระโดดเข้าไปคุมราคาโดยตรง ซึ่งเป็นวิธีคิดแบบเก่าๆอะนะครับ บทความนี้เสนอว่าหน้าที่ของรัฐบาลคือการเป็นกรรมการที่ดี
อ๋อ เป็นกรรมการ
ครับ คอยสร้างกติกาของเกมให้มันยุติธรรมสำหรับทุกคน อย่างเช่นการคุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญาให้มันจริงจัง หรือว่าการป้องกันการผูกขาดอะไรแบบนี้ แล้วก็ปล่อยให้กลไกตลาดเนี่ยเป็นตัวจัดสรรทรัพยากรที่มีประสิทธิภาพที่สุดไปเอง
แต่การเป็นกรรมการที่ดีนี่ก็น่าจะท้าทายมากเลยนะคะ เพราะมันคงมีความแบบว่าเย้าวนอยู่ตลอดเวลาที่จะกระโดดลงไปเป็นผู้เล่นซะเอง โดยเฉพาะเวลาเห็นอะไรที่ไม่ถูกใจนะคะ
เอาละค่ะ จากเรื่องการจัดการสิ่งที่มีอยู่แล้ว ถ้าเราจะพูดถึงการสร้างสิ่งใหม่ๆ บ้างล่ะคะ ดิฉันว่านี่คือจุดที่ 2 ที่น่าสนใจมาก คือช่องว่างระหว่างห่วงโซ่นวัตกรรม กับห่วงโซ่อุตสาหกรรม
ใช่เลยครับ อันนี้เห็นภาพชัดมาก มันเหมือนกับเรามีเชฟเก่งๆ อยู่ในครัวเยอะมาก คือมีงานวิจัยดีๆ ในมหาลัยเต็มไปหมดเลย แต่กลับไม่มีบริการนำอาหารจานเด็ดพวกนั้นออกมาเสิร์ฟลูกค้าที่โต๊ะ ซึ่งก็คือภาคอุตสาหกรรมนั่นเอง
งานวิจัยก็เลยอยู่บนหิ้งไปเรื่อยๆ
ครับผม แล้วจะแก้ปัญหานี้ยังไงดีคะ ให้เชฟกับบริการเขาทำงานเชื่อมกันได้
ตรงนี้แหละครับ คือจุดที่รัฐกับตลาดต้องทำงานร่วมกันแบบใกล้ชิดมาก ๆ บทความเสนอว่ารัฐบาลจะทำหน้าที่เหมือนเป็นนักลงทุนรายใหญ่ของประเทศ คือคอยชี้เป้าไปเลยว่า ทิศทางยุทธศาสตร์ของเราคืออะไร เช่นเราจะมุ่งไปทาง AI นะ หรือเราจะเน้นเทคโนโลยีชีวภาพ แล้วก็สร้างระบบนิเวศที่มันเอื้อ ส่วนตลาดก็จะทำหน้าที่เป็นตัวกลางเลยครับ เชื่อมฝ่ายวิจัยกับฝ่ายผลิตเข้าด้วยกัน แล้วก็ใช้การแข่งขันนี่แหละ เป็นตัวกระตุ้นให้บริษัทต่างๆ รีบเอานวัตกรรมพวกนั้นมาทำเป็นของจริงให้เร็วที่สุด
การกำหนดทิศทางระดับชาตินี่ ฟังดูเชื่อมกับประเด็นที่ 3 พอดีเลยนะคะ เรื่องความไม่สมดุลในการพัฒนาระหว่างภูมิภาคต่างๆ ที่บทความมองว่าเป็นปัญหาใหญ่ ที่แต่ละพื้นที่ก็ต่างคนต่างทำแข่งกันเองจนซ้ำซ้อนไปหมด
ประเด็นนี้ค่อนข้างสวนกระแสความเชื่อทั่วไปนิดนึงนะครับ ปกติเราอาจจะคิดว่า ปล่อยให้ตลาดทำงานไป เดี๋ยวแต่ละที่ก็หาจุดแข็งของตัวเองเจอเอง แต่บทความนี้กลับแย้งว่าสำหรับจีนตอนนี้เนี่ยกลไกตลาดอย่างเดียว อาจจะยิ่งทำให้ปัญหาการแข่งขันกันเองมันรุนแรงขึ้นด้วยซ้ำดังนั้นรัฐบาลจึงต้องเข้ามามีบทบาทในการวาง คล้ายๆ ผังเมืองระดับประเทศ ทลายกำแพงที่มองไม่เห็นระหว่างมณฑลต่างๆ
อ๋อ เหมือนเป็นการจัดทัพใหม่ เพื่อให้ทั้งประเทศกลายเป็นทีมเดียวกันที่แข็งแกร่งขึ้น แทนที่จะเป็นทีมเล็กๆ หลาย ๆ ทีม ที่คอยตัดขากันเอง เพื่อที่จะไปสู้ในเวทีโลก ซึ่งก็นำมาสู่ประเด็นสุดท้ายที่ดิฉันว่าน่าจะท้าทายที่สุดเลยค่ะ คือการหาจุดสมดุล ระหว่างความมั่นคงทางอุตสาหกรรม กับการเปิดกว้างสู่โลกภายนอก
โอ้โห นี่เป็นโจทย์ที่ทุกประเทศใหญ่ๆกำลังเจออยู่เลยครับ คือถ้าเปิดกว้างมากไป ก็อาจจะต้องพึ่งพาเทคโนโลยีสำคัญๆจากต่างชาติมากจนน่ากลัว
แต่ถ้าปิดเกินไป
ก็จะกลายเป็นประเทศที่ล้าหลัง แข่งกับใครไม่ได้เลย บทความนี้ใช้คำเปรียบเทียบที่ดีมากครับ เขาบอกว่ารัฐบาลต้องสร้างคูเมืองหรือโหมดขึ้นมา เพื่อปกป้องอุตสาหกรรมที่เป็นหัวใจของประเทศ
แต่ไอเดียเรื่องคูเมืองนี่ก็น่าคิดต่อนะคะ เราจะแน่ใจได้ยังไงว่าคูเมืองที่เราสร้างขึ้นมาเพื่อป้องกันศัตรูเนี่ย จะไม่กลายเป็นสระน้ำนิ่ง ๆ ที่ทำให้อุตสาหกรรมข้างในของเราเฉื่อยชาลง เพราะไม่มีแรงกดดันจากข้างนอกเลย
นั่นคือความท้าทายที่บทความก็ไม่ได้ให้คำตอบสุดท้ายไว้นะครับ แต่เสนอว่ามันคือการทำงานร่วมกันอีกครั้งหนึ่ง รัฐสร้างคูเมืองป้องกัน แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องผลักดันให้บริษัทที่อยู่ในคูเมืองนั้นแข็งแกร่งพอที่จะว่ายข้ามคูออกไป แข่งขันในตลาดโลกได้ด้วย
อ๋อ ไม่ใช่แค่หลบอยู่ข้างในอย่างเดียว
ครับ ไม่ใช่แค่หลบอยู่ข้างในอย่างปลอดภัยไปวันๆ
พอฟังมาทั้งหมดแล้วดูเหมือนสาระสำคัญที่บทความนี้พยายามจะสื่อก็คือ การเลิกมองว่ารัฐกับตลาดเป็นศัตรูกัน แต่ให้มองว่าแต่ละฝ่ายมีหน้าที่ของตัวเองที่ชัดเจน คือรัฐไม่ใช่คนพายเรือ แต่เป็นคนออกแบบเรือแล้วก็กำหนดทิศทางลม ส่วนตลาดก็คือพลังของฝีพายทุกคนที่ทำให้เรือแล่นไปข้างหน้า
เป็นการสรุปที่ดีมากเลยครับ รัฐบาลสร้างกรอบและกำหนดทิศทาง ส่วนตลาดสร้างพลวัตและประสิทธิภาพภายใต้กรอบนั้น การทำความเข้าใจโมเดลแบบผสมผสานนี้ผมว่าสำคัญมากนะครับ เพราะมันคือเครื่องยนต์ที่กำลังสร้างผลิตภัณฑ์และเทคโนโลยีที่จะส่งผลกระทบต่อตลาดโลกในอีกหลายสิบปีข้างหน้านี้เลย
อืม
บทความนี้ฉายภาพการผสมผสานในอุดมคติเอาไว้ แต่ก็ทิ้งคำถามสำคัญให้เราขบคิดกันต่อนะครับว่า ในโลกของความเป็นจริงแล้ว เส้นแบ่งบางๆ ระหว่างรัฐบาลที่มีความสามารถ กับการแทรกแซงที่มากเกินไป มันอยู่ตรงไหน แล้วใครคือคนที่จะขีดเส้นนั้น เป็นคำถามที่ทิ้งท้ายไว้ได้น่าสนใจมากจริง ๆ ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ยินดีค่ะ